สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวซีรีส์เรื่อง 365 Repeat the Year พลิกชะตาฝ่าอดีต มีทั้งหมด 12 ตอน ตอนละประมาณ 60 นาที รับชมได้ทาง monomax เรื่องนี้เป็นหนึ่งในซีรีส์สืบสวนสอบสวนระทึกขวัญลึกลับแฟนตาซีที่ดีที่สุดเท่าที่เคยดูมาเลยครับ เทียบเท่า Partner of Justice Season 2 บทเขียนไว้สุดยอดมาก แทบจะสมบูรณ์แบบ ดัดแปลงจากนิยายญี่ปุ่นเรื่อง Repeat ซึ่งญี่ปุ่นก็เคยทำเป็นซีรีส์มาแล้ว เนื้อเรื่องเป็นเรื่องของการย้อนเวลาไปในวันเดิมเมื่อปีก่อนของคนกลุ่มหนึ่ง เพื่อแก้ไขสิ่งที่แต่ละคนต้องการจะแก้ แต่เมื่อสมหวังแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น และเริ่มล้มหายตายจากไปทีละคน เรื่องนี้สนุกยังไง คือมันเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ต้องตั้งใจดูมากครับ ตัวละครเยอะมาก เนื้อเรื่องเพียบ แถมเกี่ยวข้องกันทั้งหมด และที่สำคัญคือมีเซอร์ไพรส์ทุกตอน ความที่ต้องตั้งใจดูมันถึงกับต้องดูไปและกดหยุดเล่นเพื่อประมวลผลในหัวก่อน ไม่เคยต้องทำอะไรแบบนี้กับซีรีส์เรื่องไหนเลยนะครับ ซึ่งความระทึกขวัญนั้นมีมาให้เต็มๆ การสืบสวนสอบสวนก็ไม่ธรรมดา ยิ่งดูไปเรื่อยๆ คุณจะยิ่งเริ่มระแวงว่ายังไงกันแน่ ใครกันแน่คือฆาตกร แม้แต่เมื่อเฉลยฆาตกรแล้วมันก็ยังเหนือไปกว่าการคาดเดาของเราได้เสมอ ที่สำคัญคือเรื่องนี้มีการปล่อยคำใบ้ไว้ตามรายทางต่อเนื่องมาเรื่อยๆ แต่ยากจริงๆ ที่จะพยายามคาดเดาว่าใครเป็นฆาตกร จึงคล้ายกับเกมไขปริศนาหาคนร้ายทำให้มันสนุกทั้งหากคุณอยากเป็นคนดู หรืออยากเปลืองพลังงานหาคนร้าย ดูไปเรื่อยๆ ถึงกับอยากได้ชาร์ตที่ไว้ใช้สืบคดีมาดูประกอบการดูซีรีส์เลยล่ะครับ พระเอกคืออีจุนฮยอก คนนี้เล่นเป็นพระเอกบ้าง พระรองบ้างสลับกันประจำ เรื่องนี้เล่นเป็นนักสืบก็เล่นดีอยู่ครับ เหมาะกับสไตล์เรื่องแบบนี้อยู่เหมือนกัน ส่วนนางเอกคือนัมจีฮยอน จริงๆ ดูเรื่องนี้เพราะน้องเขา แต่เนื้อเรื่องกับความมันๆดันสุดยอดมาก เรื่องนี้เล่นเป็นนักเขียนเว็บตูน และเป็นเรื่องแรกที่น้องเขาไม่จน รวมถึงเป็นเรื่องแรกที่เปลี่ยนมาเล่นสไตล์ระทึกขวัญ ก็เล่นดีตามมาตรฐานเช่นเคย สำหรับ love line มีจางๆ แต่ช่วงท้ายๆเริ่มมา ตอนจบเรื่องนี้เจ๋งมาก ให้ความรู้สึกแบบอกหักแต่มีความสุข แปลกดีชะมัดเลย และน่าประทับใจมากๆครับ ซีรีส์เรื่องนี้ใช้เวลาดูไม่นานมาก และมีความคุ้มค่าทุกนาทีที่เสียไป ห้ามพลาดเด็ดขาดหากคุณเป็นคอซีรีส์แนวนี้ และเป็นหนึ่งในบทซีรีส์ที่ดีที่สุดในซีรีส์เกาหลียุคหลังๆเลยครับ แนะนำเลยครับ ไม่มีผิดหวังรับประกัน หากคุณชอบอ่านรีวิวซีรีส์เกาหลี สามารถเข้าไปอ่านได้ที่เพจ Mr. Coffee KDrama Review ใน Facebook มีมากกว่า 200 เรื่อง และมีอัปเดตเพิ่มเรื่อยๆครับ และหากคุณชอบฟังรีวิวซีรีส์เกาหลีเป็นคลิปเสียง ฝากกด like กด subscribe และกด share ช่องนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ